ครับสวัสดีครับมื้อนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะได้มา เที่ยวชมนะครับเนาะเที่ยวชม ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะครับเนาะมาเล่นแม่ครูเพิ่นพามาเล่นมาเที่ยวชม
เทียนนะ
ทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ บรรยากาศรอบๆทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะครับเนาะ มาเที่ยวเบิ่งเที่ยวชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อ
จะได้เสี่ยงทายนำ
บรรยากาศดีแม่ครู่ได้จุดธูปเสี่ยงทายนำนะครับเนาะมื้อนี้เนาะขอโชคขอลาภนำเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าภูมิเพิ่นนะครับเด้อ
ไปจะเป่างมไปแม่ อนุญาตปากทางเด้อเจ้าที่เอ้ย
ไหว้พระภูมิเจ้าที่นะคะ พาไป ชมรับฟังพร้อมกันกับช่องเอตาพารวยค่ะ
โอ้เพิ่นให้จุดธูปก่อนจังเสี่ยงทายแล้วว่า
ครับมาเบิ่งมาชมไปนำกันนะครับเนาะ กับบรรยากาศชิลๆทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะครับเนาะ
เด้อแม่นางธรณีเอ้ยเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องแม่นางธรณีบัดนี้ขอยับย้ายใส่สวยมีผ้าหวาน สีผ้าคำหมากสีตอกยาสูบสีคำ พร้อมกับน้ำกับใน นี่แหละลูกหลานก็ขออนุญาตบาดคำขอยับย้ายใส่สวยแม่นางธรณีออกไปทางข้างเด้อปู่เด้อแม่เด้อ เพราะว่ามันปลูกเรือนปลูกซานบัดนี้ก็ขอโชคขอลาภ ให้ผู้มาอยู่ให้อยู่เย็นเป็นสุขให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขให้เงินไหลนองให้ทองไหลมา เฮ็ดบ่สมพอได้ก็ให้ได้บ่สมพอมีก็ให้มี บัดนี้ผู้ข้าขอเสี่ยงทายเด้อเสี่ยงทาย
ค่ะ แม่ครูก็มีการจุดธูปเสี่ยงทายเนาะค่ะเนาะเราจะมาตาม
ให้ค้ำให้คูณบ้าน เรือนไทยหลังใหม่
แนวทางธูปนำกันเนาะค่ะ
ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อแม่นางธรณีเอ้ย ขอพึ่งพาอาศัย เจ้าภูมิเจ้าที่อยู่นี่ล่ะ สิบบ้านซาหาบ้านลือนี่ล่ะปู่ตาล่ะพามาก็ได้เจ้า ที่เจ้าภูมิปู่ใหญ่ปู่ชีปะขาวนั่นล่ะ เพิ่นมา นำ เพิ่นก็รู้จักที่ว่าเจ้าที่นี่ก็ แข็งอยู่ดีอยู่ปู่อะ ก็มาบุญไปนั่นล่ะขอโชคขอหมานลูกหลานมาอาศัยไฟเพิง
คนพารวยครับ
ขอสามตัวตรงเด้อ ใส่วันที่ 1นี่ล่ะ ก่อนสิยับใหญ่ใส่เธอก็เขียนตัวดีให้ลูกให้หลานก่อน ให้ลูกหลานได้ร่วมทำบุญทำทานนำกัน เอาเขียนเด้อ เขียนไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง
ครับก็มาลุ้นไปเบิ่งนำกันนะครับเนาะว่าธูปแม่ทูแม่ครูเพิ่นจุด จะได้เลขตัวใดครับก็ติดตามเบิ่งไปนำกันเนาะครับเนาะ
สารรุ่นนำกันเด้อบาด
ครับลุ้นไปนำกัน
FC มันหมานเด้อ
ครับ
นางธรณีเอ้ย
แม่ครูเพิ่นก็พามาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะครับเนาะ
ภูมิเจ้าที่นี่เพิ่นสิ
ครับ
ให้ลูกให้หลานบ่สิเป็นตัวใดสามตัวจั่งรอลุ้นไปนำกัน
บาง มื้อนี้แม่ครูเพิ่นว่างแวะมา ชมบรรยากาศนำทุ่งไร่ทุ่งนาครับ
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา
ครับ
ยับใหญ่ใส่สวยตั้งบ้าน
ครับ
ก็ต้องย้ายแม่ธรณีเนาะ
ครับ
นี่ล่ะแกง ผ้าหวานสีผ้า คำหมากกอกยา อัญเชิญเพิ่นบ่ได้ มาลบหลู่บ่ได้มารบกวนมาขออนุญาตปลูกเรือนปลูกซานสร้างเรือนสร้างซานแล้วก็ย้ายเพิ่นออก แล้วก็ขอพรให้ลูกหลานโชคหมานนำกันสามตัวตรงใส่วันที่ 1นี่แหละ เขียนรีบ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 ค่ะ
อืม
ได้ร่วมบุญไปนำกัน
เอา3มาแล้วครับ3ครับอีกแล้ว 3 ครับ
เห็นสามบ่ <laughs> คือเห็นเร็วแท้สามนี่แหม
<chuckles> อืม3มาแล้วครับ
เออ
โอ้เจ้าที่เจ้าทานเจ้าภูมิเพิ่นใจร้อนเพิ่นอยากให้ฟ้าวให้เบิ่ง
เออเพิ่นย้านลูกหลานบ่ได้แม่นบ่
ครับ เออย้านลูกหลานบ่ได้ <chuckles>
<laughs> รอลุ้นไปด้วยกันนะนั่งเด้อ
ครับ อืม ครับ
นั่งท่า
ก็เบิ่งก็ชมไปนำกันเนาะครับเนาะ
เพิ่
นั่งรอเวลา
ครับ
นวัยรุ่นใจร้อนแต่มันธรรมดาซั่นพุ่นเมืองกึ่งเมือง
มา ครับ เร็วอีหลีครับไปแบบเร็วแบบครับ
เร็วเร็วอย่างคัก
เร็วกว่ามาตรฐานเลยครับ
วัยรุ่นใจร้อน
อืม
เออมันธรรมดาตัวนี้
ดีใจหลายเห็น
เอาลุ้นไปนำกันเด้อค่ะพี่น้อง
เห็นลูกเห็นหลานมากราบคารวะบ่เห็นหน้าเห็นตาบุตรละว่า
ลูกหลานมาหา ครับ อืม เห็น เห็นปู่ตามาเนาะเพิ่นดีใจคักครับ <chuckles>
ปู่ตาพามายาว
สามมาแล้วว่าติครับสามมาแล้วนะครับเด้อ
ครับ
เลขสามนี่คือจั่งไปเขียนยาวจั่งซั้น เนาะ รีบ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 บัดนี้ตัวที่สองกำลังมาแล้ว
ที่ดีที่ดีเร็วตะนายครับ
ไวคักเนาะ
ครับ
ไวอีหลี แป๊บเดียว แม่นางธรณีก็ว่าเอาเขียนเขียนแม่สิย้ายออกแล้วว่า <laughs> ฟ้าวเขียนให้ลูกให้หลาน
อืม
ลูกหลานก็ได้สร้างบุญ สิเป็นสามหยังน้อ
ค่ะบรรยากาศก็ร่
35 บ่
มดีขนาดค่ะ
<laughs> คือลมดีแท้น้อเย็นเสียเสีย
ค่ะ
ครับ
อยู่ว่ะ
ค่ะ
อืม ลมคักลมแน่
ห้าครับ เออห้ามาแล้ว
<laughs>
เอาเลย
กำลังเห็นขามาแล้วกำลังเห็นขามาแล้ว
เออ <chuckles> ห้าคัก
ค่ะลุ้นไปนำกันเด้อ
35
ๆครับ
ค่ะเด้อค่ะสาธุสาธุไป
เอาอย่างเอา
ห้าครับอืม
นำกันเนาะค่ะเนาะ
พวกนี้ต้องมาลุ้นกันก่อน
อืมลุ้นก็ลุ้นไปด้วยกัน
ครับ
3แล้วก็ 5
ครับ เพราะว่าเคยเปิดไฮโลแทงอยู่นะ
โอ้โอ้
<laughs>
คือว่าจังซั่นเนาะบัดนี้
<laughs>
รอลุ้นไปด้วยกันนะคะ FC ทุกท่านค่ะ
นี่คือการรอลุ้นว่าติ
ครับ
รอลุ้นไปนำกัน รีบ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 มาแล้วบาดนี้มาอย่างฟ้าแลบตัวเราแต่ว่าก็ลมดีเนาะ พอดีมานั่งลงก็คือเลยลมซ้ำต้นไม้บ่ตีหม้องหั้นหม้องนี้คือลมดี บรรยากาศดีเหลือเกิน35บ่น้อ เป็น5เดะเนาะ
ห้าครับ
5แล้วสิเบิ่งสิลุ้นกันบัดนี้เป็น5แล้วเป็นสิเป็น0รึสิเป็น7 <laughs> 3แล้วก็5
ครับมาลุ้นไปนำกันเนาะครับเนาะ บรรยากาศเย็นๆ
หัน6บ่พอสิแม่นจั่งซี้แล้วก็เป็น5แม่นบ่
ห้าครับห้า
3แล้วก็5เจ๊แตงโมดูดีๆดูดีๆมีรางวัลเด้อ
หามาแล้วค่ะ
3แล้วก็5 <laughs> เบิ่งเลขก็จั่งไปลุ้นอันเทิงบ้าน คัน3 5 7สิได้พากันโฮอยู่ มี3มี5
โอ้ไปเร็วอีหลีครับปุ๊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 บ
อืมภูมิเจ้าที่เพิ่นดีเพิ่นให้โชคให้ลาภบ่แน่แหล้วเนาะแม่นบ่
เพิ่นว่าบ่เคยมีคนมาขอซั่นมันดีใจหลาย
อืม บ้านใหม่เนาะ เพิ่น
หาจังได๋คือเขียนเอาบัดนี้
<laughs>
ฮะ หาอะไรก็ไปต่อกัน
เลข3และเลข5
เพิ่นว่าถ่ายทันก็ทัน ผู้ใดมาลุนบ่เห็นเด้อเพิ่นว่า <chuckles>
<laughs> มาช้าสิบ่ทันแม่นบ่
อืม
มาช้าบ่ทันครับ
เพราะว่าเพิ่นใจร้อน
เออ
อืม เพิ่นใจร้อนเออ
ใหม่หมดปุ๊บลมปั๊บ
เออห่าลางหม้องไหม้แล้วก็ล้มเออ
ต้องจับตาดีๆ
ต้องจับตาดูให้ดี อาจมีรางวัล
35รอรุ่นอีกตัวหนึ่งค่ะ
รอลุ้น สิเป็นหยัง สิเป็นหยังนาคใหญ่ ลุ้นเบิ่งดู คิดว่าคืออยู่ห่าง
รุ่นไปนำกันเนาะค่ะเนาะ3กับ5มาตัวที่
บ่สิเป็นศูนย์บ่น้อคืออยู่ไกลกันเนาะรึสิเป็น
สาม
3 กับ 5มาแล้วครับเด้อ
เจ็ดน้อ
3กับ5มาแล้วค่ะ
มีสามมีห้ารอลุ้น กำลังโผล่หัวขึ้นมา
หัวกำลังโผล่ครับ
ปูก็ใจฮ้อนเนาะค่ะ
กำลัง
เขียนให้เร็วๆเลยค่ะ
โผล่เลย
เก้า
เขียนอย่างโอ
เก้าคือ้แปด
ยอย่าว่าศูนย์นะ
เก้าคือแปดคือศูนย์มันมีหัวเด้
เก้าบ่แม่น
ศูนย์เก้า
คิดว่าศูนย์
แปด ศูนย์นี่หยัง
เอาเอาเอา
เก้าเก้าเก้า
ย่านเก่าอยู่ครับ
เอา
ครับเก่าครับ
เอาบาด
เอาลุ้นดูเอา
เห็นหัวโผล่มาคือเร็วเนี่ย
เอาลุ้นไปนำกันเอาลมแห้งแห้งบาดเนี่ย
ลมแรงๆมาบาด
เก้าหรือแปด
บ่เก่าบ่เก่ากับ8 ครับ
โอ
แปด
สองอย่าง
้
บ่เอา
โอ้แปดแต่คันหัวม่วนเมงกิ่งนะครับ
โอ้คือลมคักแท้บัด
แปดเด้อ โอ้แปดเด้อว่าซั่นเอาเบียงเข้าวางซั่น
โอ้ ตาย จนฝุ่นเข้าตา
เอา
เอาลมมาเวิดเดียว
8 9 เอา
เก้าครับเก้า
แปด เนาะ
8 9
หัวใหญ่
แปดแปด
หัวใหญ่แปดไป
ลุ้นไว้นำกันครับ
อย่าว่าได้ศูนย์กินเด็ด
สิเป็นเลขแปดนั่นล่ะ
แปดละไป เอาตัวเดิม
เอาลมค่ะเอาลมปั่นมา
เอามาแล้วเอามาแล้ว
8 ครับ
ปั่นมา
เอา
8 ครับมา 3
แพงใหม่ไว้แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ
8ครับ 358นะครับโอ
358
358นะครับเนาะ
้ครับ
แปด
เลขธูป
มาแล้วครับ
สไปยังวะ
58 85 แต่
เลขธูปมาแล้วครับ
358 สวยนะคะ
53 โอ
เลขสวยเนาะ
ค่ะเลข
้คือ
358
สวยค่ะ
เร็ว
ค่ะ
358นะครับเด้อ
เออ
แคปหน้าจอไว้ครับ อันนี้
รีบรีบ
ค่ะ FC
คือ
รีบรีบ
ทั้งบ้านแคปหน้าจอเลยเด้อ
บ้านเลขที่
ธูป
ค่ะเด้อ
นั่ง
แม่ครูเพิ่นจุดขอโชคขอลาภเนาะครับเนาะเพิ่นใหญ่แม่
583 นะนั่งเลยลุ้นว่าแปด
เป็นไงแม่ธรณี
ธรณีนะครับ ครับ ครับเพิ่นได้จุดเอาโชคเอาลาภครับขอ้โชคขอลาภนำแม่นางธรณีครับ
โอ คักคักคักบาดคือเร็วโพด
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำใจ
แม่นเร็วอีหลี
ลมพัด
ทั้งช่องนะครับเด้อ
มาบาดเดียววาบบาดเดียวเลยเรียบร้อย
เดี๋ยวเด้อขอดูแป๊บ แคปภาพเด้อค่ะ
เอาบาด
358นะครับ358ครับเนาะ
358โอ้ยอย่างงามเลยเนาะ
58
358ครับ
เอาเบิ่งคักๆนะครับใกล้ๆ
อย่าง
งาม
นะครับ
สวยงามเลยเบิ่งดูฝนพารวยเห็นบ่เนี่ย
งาม
ครับ
เออ
ออกอีกก็ได้
358นะบาดได้
หวยออกอีกก็ได้ตัวเนาะ35บ่ได้ออกเด้อ
บ่ทันออกเลยล่ะ 58เลขเสียจนให้มี8เด้
35 53
เออครับ
อ อย่าลืมเด้อ
358นะครับ
มันบ้านเลขที่ของเราอยู่8
เห็นคักเห็นแน่
งามครับงาม
ชัดเจนไปขึ้นไปเบิ่งบ้านเรา
เดี๋ยวรอลุ้น ไปฟันลงรถ
ครับ
อืม บรรยากาศดีแหล้ว
บรรยากาศชิลครับบรรยากาศชิลๆนะครับเด้อ
กุญแจ บ่มีเปิดอยู่นำสร้าง
มันก็เย็นบ่ร้อนแหล้วดีครับ
ฟ้าก็เป็น
อย่างสวยงามนะครับเด้อ
ขอบคุณค่ะพ่อพี่น้องสามารถรับชมรับฟังทางช่องของทางบ้านด้วยค่ะขอให้มีโชคมีชัยมีโชคมีหมานไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ
ดูว่าดี เพิ่นเปลี่ยนมาใหม่ดูนี่ไป
ค่ะก็สิย้ำไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ก็เป็นเป็ดแช่น้ำปลาที่ปู่ตาให้ไว้เมื่อคืนนี้เนาะค่ะ
ไปก่อน โอ้ทางหน้ามันบ่ได้เด้เป็นหลังมันเลย
ค่ะผู้ใดมักผู้ใดชอบก็
ครับสำหรับคลิปนี้ครับ
ดีเด้อค่ะเด้อค่ะ
แต่ว่าบ่ได้
ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทั้งช่องนะครับเนาะ
แนวทางของปู่ให้ไว้ เป็ดแช่น้ำปลา
ครับ สำหรับเลขแม่ครูมาใหญ่แม่นางธรณีนะครับเนาะมื้อนี้ครับ
แต่ส่วนความฝันของแม่ครู
ครับ ก็มี
นี่เนาะค่ะ
358นะครับเนาะ358ครับ
ค่ะ ขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะ
358จดไว้นะครับเด้อพี่น้องเด้อจดไว้ครับ
มาทาง
เลขแม่ครู่ใหญ่ธรณีได้จุดธูปขอโชคขอลาภก็ได้358ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตั้งใจทั้งช่องยิ้มแล้วรวยสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ
ค่ะ วันที่3